สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำเปิดไพ่นะคะ หัวข้อเรื่องว่า ชีวิตคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้าค่ะ ชีวิตคุณในหนึ่งปีข้างหน้านะคะ อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ คุณวันนี้นะคะ วันนี้มาทำไพ่ในหัวข้อนะคะโทษโทษอ่านไปสองกล้องนะคะโทษที sorry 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 ชีวิตของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้านะคะ อยากบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะ โอเค สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วให้เลือกไพ่นะคะ ไพ่มีสามกองให้เลือกนะคะ ไพ่จะมีสามกองให้เลือก สั่งอาหารให้บ้านแกงถุงนะคะ จะเป็นที่รักเสมอ สวัสดีค่ะ พี่ใส่ตะกร้าหน้าบ้านได้เลยค่ะ ฮัลโหลครับ ตะกร้าหน้าบ้านเลยค่ะ
อาหารมาถึงแล้วครับ
อ่า ตะกร้าหน้าบ้านเลยครับ ตะกร้าสีฟ้าหรือว่ากดกดอ่อนแล้วก็มาวางตรงโต๊ะที่มีพระหน้ารถได้เลยครับ
เอาใส่ตะกร้าสีฟ้าก่อนก็ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหมากินพี่เปิดประตูรั้วแล้วก็เข้ามาวางตรงโต๊ะหน้ารถได้เลยครับ
อ๋อประตูเขาเปิดไปแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปนะครับ
ค่ะตรงเข้าไปจะมีหน้ารถจะมีโต๊ะวางของอยู่นะคะ ไปไว้วางมีพระวางอยู่พระพิฆเนศองค์ใหญ่เลยค่ะ โอเคค่ะสแตมป์ตรงนั้นได้เลยค่ะ
โอเค วางเรียบร้อยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค ก็วันนี้นะคะก็ชีวิตของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้านะคะ ชีวิตของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้า อยากบอกอะไรคุณในวันนี้ มาให้เลือกไพ่กันว่าชีวิตของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้า อยากบอกอะไรคุณในวันนี้นะคะ กองที่หนึ่ง เห็นไหมตึบกองที่หนึ่งเป็นใบนี้แล้วกันนะคะ หาง่ายๆกองที่สอง ชีวิตของคุณในหนึ่งปีข้างหน้าอยากบอกอะไรคุณในวันนี้ กองที่สาม ชีวิตของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้าอยากบอกอะไรคุณในวันนี้คะอึบอึบกองที่หนึ่งนะคะหนึ่งสองกองที่สาม ชีวิตของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้าอยากบอกอะไรคุณในวันนี้ สำหรับคนเข้ามาทีหลังนะคะก็ ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ เลือกได้เลยหนึ่ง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 กองนะคะ เดี๋ยววิกกี้จะทำพัฒนาการในเรื่องของในในใน พัฒนาตัวตนแล้วก็ทำใน เอ่อ TikTok นะคะ แล้วก็จะ สร้างความชัดเจนให้มากกว่านี้ในในเรื่องของ TikTok นะคะแล้วก็ จะให้คนไปเปิดตามได้แล้วก็หลายๆอย่างค่ะว่าตัวเองต้องพัฒนาตัวตนอะไรเดี๋ยวจะเปิด ตัวสิ่งใหม่ๆที่จะทำนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง น่าจะไม่นานเกินไป ไม่นานเกินนี้นะคะอ่ะโอเคสำหรับชาวกองที่หนึ่ง สอง สามนะคะ อ่ะ อ่ะมาดูชาวกองที่หนึ่งกันก่อนนะคะ อันนี้ชาวกองที่หนึ่งนะคะอ่าคนกองที่หนึ่ง ชีวิตของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้าวิธีการเลือกไพ่อีกวิธีหนึ่งนะคะอยากตัดตรงนี้จังเลยวิธีการเลือกไพ่ ถ้าเลือกไพ่ไม่ได้เลือกไม่ถูกนะคะ เอามือสไลด์พลังงานมือหน้าจอสไลด์ มันจะจืดที่หัวใจในใบใบหนึ่ง ช็อต อ่ะมาดูกันนะคะ กองที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะกองที่หนึ่ง กองนี้ ตัวตนของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้าอยากบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ โอเค ใช้เกาะสำรับนี้นะคะเป็นไพ่สองสำรับจะดูจนหมดดูจนหมดนะคะ มาดูว่าชีวิตวันนี้ของคุณผ่านอะไรมาบ้าง ราศีไม่ไม่ดูนะคะดูว่าวันนี้คุณผ่านอะไรมาบ้าง แล้วสตอรี่ตรงก็คือใช่เนาะ ชีวิตวันนี้นะคะของคุณ จริงๆแล้วคุณ happy แล้วนะคะมันรู้สึกว่า ทุกอย่างในคนกองที่หนึ่งเนี่ยมันเต็ม คุณสามารถเติบโต fulfill ดูแลตัวเอง เป็นตัวเองได้ในลักษณะที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วนะคะ ความคาดหวังการรอคอยในเรื่องของงานเรื่องของ สิ่งต่างๆที่คุณรอคุณก็ยังรออยู่ในใจลึกๆยังรอมันมีความคาดหวังบางอย่างในชีวิตที่มันเกิดขึ้น แม้จะรู้สึกว่ามันมีทางเป็นไปได้น้อยมากแต่ก็ยังรอ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยบอกใครแล้วก็ไม่ค่อยพูดกับใครนะคะจะเก็บมันไว้ลึกๆเลยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามานะคะให้เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะสองและสามนะคะ ชีวิตคุณในหนึ่งปีข้างหน้านะคะ ชีวิตคุณในหนึ่งปีข้างหน้าที่รักนะคะ เอ่อ เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะทำ time stamp ไว้ให้นะคะ ขอใช้พลังงานในการอ่านเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถ้ายังไงไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นนะคะเลือกไพ่กองหนึ่งสองสามเอาเองขอต่อนะคะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง ความเจ็บปวดที่คนกองที่หนึ่งมีอาจจะอยู่ภายในใจ คนกองที่หนึ่งจะไม่จะไม่พูดเยอะนะคะแต่ว่ารอสิ่งที่ร่ำรอเนี่ยมันดูสุดปลายมือแล้วแต่ก็ยังรอเนาะ มีการ take action ไปยังสิ่งสิ่งนั้นบ้างเช่นเช่นถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องงานเกิดคุณอยากได้งานนี้คุณก็มีแบบ แอบส่งเรซูเม่ไปใหม่บ้างแต่ดูแล้วเหมือนจะเขาเต็มแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นความรักก็แบบ ดูเหมือนไม่มีโอกาสแล้วแต่ก็ยังยังรอคอยอะนะคะ คือคือเหมือนหลอกตัวเองนิดๆค่ะชาวกองที่หนึ่งถึงจะมีความสุขทุกวันนี้มีความสุขนะแต่มีหลอกตัวเองว่าเรายังมีโอกาสนั้นอยู่ เรายังจะไปถึงสิ่งสิ่งนั้นอยู่ เรามองว่าเป็นความรักค่ะ เพราะว่าโอกาสทางการเงินหรือการงานดูเหมือนว่าปลงได้แล้วนะคะเรามองว่าเป็นความรักคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นคนที่รักคนไกลก็ได้หรือว่าเป็นคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ คนรักเคยไปแต่งงานก็ยังได้เลยนะคะมีลูกติดคนรักหรือคนที่เรารอเรารักอยู่นั้นน่ะเขามีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้อีกนะคะสำหรับชาวกองที่หนึ่ง มาต่อเลยนะคะ สิ่งที่คุณเป็นทุกวันนี้คุณพอใจมากแค่ไหน ชาวกองที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณเป็นทุกวันนี้ คุณ รอโอกาสเรื่องของการงานคุณคิดว่าคุณยังได้โอกาสนั้นอยู่เนาะ คุณมีภาพภาพหวังในชีวิตเป็นคนที่ ความสู้ชีวิตก็คืออยู่ในระดับที่สู้มากเลยนะคะแม้จะผิดหวังในเรื่องของหน้าที่การงานที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะแต่ว่าก็ยัง ยังสู้อยู่เพียงแต่ตอนนี้เป็นช่วงเบรก อาจจะเป็นช่วงของสัก หนึ่งถึงสองเดือนเป็นคือถ้าช่วงนี้คุณรีแลกซ์เหนื่อยไม่อยากต่อสู้นั่นก็คือใช่คุณเลย ขอพักก่อนนะคะมาดูซิอนาคตของคุณในหนึ่งปีข้างหน้าเรื่องของการงานจะบอกว่าอย่างไร ความผิดหวังสามดาบยังมาอยู่นะคะ อ๋อเหมือนความกดดันยิ่งผิดหวังยิ่งเกิดแรงปรารถนานะคะคุณจะยิ่งทำมัน ให้มากขึ้นกว่าเดิม คุณจะพยายามปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งเก่าๆที่คุณเคยเคยเคยพันธนาการไว้หรืออะไรก็ตามที่ล็อกคุณไม่ให้คุณไปไปข้างหน้าค่ะ คุณจะเหมือนตื่นขึ้นแล้วก็หาแนวทางที่จะไปถึงสิ่งนั้นมากขึ้น คุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้าบอกว่าคุณในตอนนี้นะคะเหมือนคนที่ ยึดติดกับอดีต ไม่ยอมออกมาเสียทีซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วนะคะ ถ้าคุณออกมาคุณก็จะมีการ คือคุณต้องปรับสภาพตัวเองก่อนที่จะออกมาให้ได้นะคะยอมรับก่อนเพราะมันเป็น temperance ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงให้ได้นะคะซึ่งถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่แบบเหมือนเจ็บปวดแต่ก็ยังออกมาไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของการงานไหมพี่มองว่าตรงนี้เป็นความรู้สึกที่เป็น passion อาจจะเป็นเรื่องของความเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจในที่ทำงานก็ได้นะคะที่ยังออกมาไม่ได้ อืม ตอนนี้ต่อสู้มีมีความต่อสู้สิ่งที่ต่อสู้ไว้ทั้งหมดเนี่ยนะคะจะนำมาซึ่งชัยชนะนะคะ ภายในสี่เดือนห้าเดือนห้าสัปดาห์นี้นะคะเขาบอกว่าคุณต้องก้าวไปข้างหน้าแล้วเพราะว่าตัวตนของคุณในอนาคตนั่นคือความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จตัวตนในอนาคตของคุณคือความสำเร็จ ขอไพ่สรุปสำหรับนี้สามใบนะคะ The Empress ขึ้นมานะคะ หนึ่งใบ Ace of Cups นะคะ ก้าวไปตามความรู้สึกนะคะไม่ต้องใช้ตรรกะและเหตุผลเยอะนะคะเอาว่าอยากไปข้างหน้าก็เดินเลยนะคะ อืม แน่นอนว่ามีบางอย่างที่ติดอยู่นะคะนิดหน่อยแล้วนะคะ เพียงแต่ตอนนี้หรือไม่คุณก็อาจจะ มีการแสดงออกซึ่งชัดเจนว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนิดนึงนะคะเริ่มต้นแล้วคุณได้เริ่มต้นแล้วไม่ว่านั่นเรื่องเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ตอนนี้กองนี้นะคะ ยังมีการติดอยู่กับอะไรบางอย่างซึ่งค่อนข้างที่จะ ยากที่จะออกมานะคะแต่ว่ามีจุด จุดชัดเจนที่จะออกมานะคะ แล้วก็การออกมาครั้งแรกเนี่ยนะคะช่วงสิบเดือนแรกสิบสัปดาห์แรกนะคะ สามเดือนแรกอาจจะเหนื่อยมาก เนาะ แต่ถ้าออกมาได้แล้วนะมันก็คือการตัดปัญหาทั้งหมดนะ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณเป็นอิสระนะคะอ่าให้กำลังใจชาวกองที่หนึ่งนะคะดูท่าทางแล้วอาจจะมีเรื่องดราม่าในใจอยู่ในตอนนี้นะ โอเค มาถึงเรื่องราวของชาวกองที่สองนะคะชาวกองที่สองที่เลือกไพ่ใบนี้ไว้นะคะ โอเค อ่ะเปลี่ยนสำรับนะคะสำรับวิกกี้จะเป็นสำรับที่ใหญ่มากเพราะว่าวิกกี้จะใช้ไพ่ถึงสองสำรับมารวมกันเนาะ ขออนุญาตสับไพ่นะ ใครเลือกกองที่สองชีวิตในหนึ่งปีข้างหน้าบ้างคะ ใครเลือกบ้างฝากแชร์ด้วยนะคะ ไม่ค่อยได้แชร์เข้ากลุ่มไหนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คิดว่าเอาเป็นวิทยาทานวันนี้เผื่อใครเข้ามาดูทีหลัง ชาวกองที่หนึ่งไปแล้วขอล้างพลังงานชาวกองที่หนึ่งนะคะ ล้างพลังงานหน่อย ล้างพลังงานชาวกองที่หนึ่งรู้สึกว่าชาวกองที่หนึ่งจะหนักๆอยู่เลยนะคะ ยังเป็นเรื่องเจ็บปวดใจที่กำลังดีขึ้นเพียงแต่ยังสดอยู่นะ มาดูชาวกองที่สองกันดีกว่าค่ะ ชีวิตชาวกองที่สองตอนนี้เป็นอย่างไร มีความสุขแบบปลงๆเหรอคะ ยิ้มให้กับตัวเองหัวเราะให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ คือตัดสินใจได้แล้วในบางอย่างมองเห็นภาพอนาคตภาพกว้างแล้วนะคะ ความเจ็บปวดที่มีอยู่ในใจเนี่ยตัดสินแล้วว่าตัวเองจะฆ่ามันทิ้งยังไงชาวกองที่สองรู้แนวทางแล้ว รู้สึกว่าถ้าเกิดกำลังคิดเรื่องอะไรชาวกองที่สองได้ผ่านการใช้ชีวิตในจุดที่ผิดหวังมาแล้วนะคะแล้วก็ อยู่ในขั้นตอนของการเอ่อ manifest สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะแล้วก็ เหมือนจะคิดได้เยอะแล้วด้วยนะคะ มีการขอพรมีการ มีแรงปรารถนาที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะพร้อมที่จะต่อสู้อะไรที่ไม่ใช่ก็จะไม่รับนะคะ เรื่องของความรักนะคะจะมีพูดถึงมีบุตรหลานมีลูกบริวารหรือมีความรักใหม่ๆมีความสุขกับครอบครัวก็ได้นะคะแล้วก็ รู้สึกว่าความสุขของคุณเนี่ยเติบโตขึ้นทุกวันก็ได้นะคะชาวกองที่สอง แน่นอนว่ามันมีบางอย่างที่เป็นแรงปรารถนานะคะแต่คุณก็รู้ว่าคุณทำยังไงนะคะ how to ที่จะไปถึงสิ่งที่คุณต้องการ มันอยู่ที่ว่าคุณน่ะนะคะจะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมากแค่ไหนชาวกองที่สองต้องเด็ดขาดนะคะถ้าคุณเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวสิ่งที่คุณจะได้รับคือ The World นะคะคุณจะหลุดพ้นนะคะคุณจะประสบความสำเร็จ King of Cup นะคะคุณจะมีความสุขนะคะทั้งหลุดพ้นทั้งมีความสุขตามที่ปรารถนานะคะ โอ้โหคุณจะมีพลังในการที่จะก้าวไปข้างหน้าซึ่งมันรอไม่นานแล้วนะจริงๆคุณมีไฟมีทุกอย่างพร้อมแล้วตอนนี้ ตอนนี้อุปกรณ์คุณในมือนะคะอาวุธครบมือมากๆในการที่จะก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินคุณอาวุธครบมือแล้ว นะคะขาดแต่อีกนิดนึงนะคะขาดแต่อีกนิดเดียวก็คือ how to ก็คือลุกขึ้นยืนเท่านั้นเอง มาดูซิว่าคุณพอใจกับชีวิตปัจจุบันของคุณมากแค่ไหนนะคะจริงๆแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเป็นที่รักนะคุณมีความ รักนะคะมีคนที่ต้องการคุณเนี่ยรอคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือใครก็ตามนะคะ อืม คุณมีแรงขับเคลื่อนที่จะทำทำสิ่งต่างๆนะคะคุณมีแรงปรารถนาที่น่ากลัวมากนะคะ คุณเป็นคนมีแรงปรารถนาที่น่ากลัวมากคนกลุ่มนี้ถ้าเกิดตั้งหวังสิ่งใดคุณต้องทำให้ได้ คือความตั้งใจของคุณนะคะ manifest ของคุณแรงปรารถนาคำอธิษฐานคุณสูงลิบลิ่ว คุณไม่ได้ขอแค่ชั้นบรรยากาศคุณขอไปถึงสุริยะจักรวาลคุณขอไปไกลนู่นเลยนะคะขอหมายถึงว่าตั้งเป้าไว้สูงมาก นะคะ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือชาวกลุ่มที่สองคุณจะได้ด้วยค่ะ จากไพ่เดอะซันเห็นไหมคะแสงสว่างขึ้นมาแล้ว แสงสว่างขึ้นมาแล้วนะคะแน่นอนว่าสิ่งที่คุณจะพบเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จ คุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้าของชาวกองที่สองมีอะไรอยากจะบอกคุณคะ คุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้าของชาวกองที่สองมีอะไรจะไปที่หนึ่งค่ะ ทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างไม่มีดีไปหมดไม่มีเสียไปหมดนะคะ ทุกอย่างมีทั้งดีและร้ายนะคะให้คุณทิ้งตัวตนที่คุณเคยพ่ายแพ้ให้คุณทิ้งตัวตนที่คุณเคยเจ็บปวดให้ทิ้งมันลงไปแล้วลืมมันไปเลยนะคะแล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่นะคะ The World ออกมาสองใบนะคะสำหรับสำหรับนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเดือนตุลานี้ขาดเด็ดขาดแน่นอนนะคะสำหรับคนที่มาฟังก็ให้นับไปตุลาอีกเดือนหนึ่งหรือสิบเดือนข้างหน้านะคะ คุณเห็นแล้วตอนนี้คุณจับเป้าหมายของคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คุณมีเป้าหมายในมือบอกเลยว่าอาวุธครบมือนะคะตอนนี้กลุ่มนี้นะคะ คุณเห็นแล้วว่าคุณจะชัยชนะยังไงนะคะคุณจะชนะทางไหนคุณดึงไม้ออก คุณดึงอุปสรรคออกคุณใช้มือเบาๆเนี่ยค่ะที่สานไว้นิดเดียวคุณไปกับไฟได้เลยคุณออกจากกฎตรงนี้ได้เลยนะคะ อืม ไม่นานเกินรอนะคะไม่นานเกินรอเพียงแต่ตอนเนี้ย คุณยังจัดการกับความคิดของคุณไม่ได้นะคะมันอาจจะต้องใช้ เวลานิดนึงนะคะเวลานิดนึง ไม่นานเกินรอจริงๆ สิ่งที่คุณจะได้เจอก็คือความประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ การเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะกลุ่มกลุ่มที่สองค่ะ เกิดขึ้นแน่นอน ขอขอขยายนะคะ ถ้าคุณไม่ทิ้งคุณยังไม่ทิ้งความเจ็บปวดในอดีตแม้คุณจะไปไหนคุณยังเอามันไปด้วยอะนะคะ มันจะคอยทิ่มแทงคุณอยู่นะคะมันเป็นปกติแหละเราจะบอกให้ลืมมันก็ลืมไม่ได้นะคะ Death and Rebirth ขอขยาย Death and Rebirth ค่ะ คือเมื่อคุณมีความมั่นคงมั่นคงมั่นมั่งคั่งมั่นคงในเรื่องของการเงิน หรือการ stable ในจุดที่ยืนใหม่ๆแล้วนะคะคุณจะลืมอดีตแล้วคุณจะมองอดีตเป็นเรื่องตลก เพียงแต่อาจต้องรอเวลาถึงหนึ่งปีนับจากนี้ก็คือหลังจากที่หนึ่งปีผ่านไป หลังจากที่คุณครบหนึ่งปีคุณจะเป็นคนนี้ค่ะ แต่หนึ่งปีอีกนิดนึงนะคุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เออฉันน่าจะมาตรงนี้ตั้งนานแล้ว คุณรู้นะคะว่าตัวเองจะเจอกับอะไรมา คุณพันธนาการอยู่กับอะไรคุณรู้ อืม ขอสามใบสุดท้ายสรุปนะคะ อืม ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปค่ะ กลุ่มนี้ ไพ่ใต้สำรับก็เป็น The Sun อีกแล้ว เดี๋ยวหาว่า เดี๋ยวหาว่าโม้นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็น The Sun อีกแล้วนะคะ เข้ากับกลุ่มที่เลือกนะคะ หนึ่งปีหนึ่งเดือนดิฉันให้เลยกลุ่มนี้นะ คุณจะ happy ending แล้วคุณจะรู้แล้วความสุขในชีวิตของคุณคืออะไร มันมีอยู่จริงนะคะ มันมีอยู่จริง อ่ะ มาต่อกันที่ชาวกองที่สามนี่มีการอ่านไปสองกล้องนะคะ ก็จะลงไปใน YouTube ด้วยแล้วก็ไปลง TikTok ด้วย อ่ะ สำหรับชาวกองที่สามค่ะ กองฟล็อกนะ อ่าเลือกตามพลังงานนะคะ เราจะต้องเลือกตามพลังงานอย่าเก็บไปเลือกตามแบบ ความความหมายนะคะ บางทีเป็นความหมายที่ดีก็ได้หน้าไพ่แบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนตายตัว สำหรับชาวกองที่สามค่ะหนึ่งปีข้างหน้าของเขาจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นขอรู้จักตัวตนของเขาก่อนนะคะ ตัวตนของชาวกองที่สามทุกวันนี้เป็นอย่างไรคะ เป็นนักต่อสู้ตัวยงค่ะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา อุปสรรคมากมายไม่เคยทำให้คนกลุ่มนี้ตายนะคะโอ้โหถ้าพูดถึงสามกลุ่มที่ผ่านมานะคะ กลุ่มที่สามเป็นคนที่เจออุปสรรคในชีวิตเยอะมากๆ เจ็บและเหนื่อยมากๆ เจ็บและเหนื่อยมากๆนะคะ อ่ะอีกใบหนึ่งอยากรู้ความเจ็บและเหนื่อยของกลุ่มนี้ เรียกว่าคนทุกคนรู้ว่ากลุ่มนี้ได้รับอะไรมา เจออะไรมา คนข้างๆรอบกายรู้หมด หนึ่งปีข้างหน้าคนกลุ่มนี้จะมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมคะ เราถามแบบนี้เลยดีกว่านะคะสำหรับกลุ่มนี้ ว้าว ปีที่ผ่านมานะคะ หรือปีนี้ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เจ็บปวดมากค่ะ เจ็บปวดเบอร์ไหนนะคะ ทั้งเรื่องของการโดนแทงข้างหลัง ทั้งเรื่องของอุปสรรคการเงินการงาน ทั้งความแบบรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไร้เสน่ห์นะคะ แต่ก็เข้มแข็งแล้วก็ต่อสู้ออกมานะคะ ปีหน้านะ ถ้าเกิดว่าคุณหาถามเรื่องงาน คุณจะเจองานที่ทำเงินให้ได้ดีมาก ถามเรื่องคู่จะเจอคู่การเงินเลย เพราะว่าไพ่ที่ออกมาเป็นไพ่คู่ค่ะ เห็นไหมคะ อืม แล้วก็มีความรู้สึกให้กันเต็มเปี่ยมนะคะ เพียงแต่คุณอ่านเห็นไหมคะ เขาจะมาช่วยฮีลลิ่งเยียวยาอดีตของคุณนะคะ ถ้าลักษณะนี้ แต่ลักษณะนี้นี่คือก็คือโดนเจ็บปวดฆ่าให้ตายทั้งเรื่องความผิดหวังต่างๆ ทั้งที่จริงๆคุณเป็นคนที่ไม่ได้ไร้ค่าเลย เป็นคนหน้าตาดีดูดี หรือว่าเป็นคนหล่อ เป็นคนสวย เป็นคนเก่งนะคะ อ่ะมาดูซิว่าไอ้หนึ่งปีข้างหน้าของคุณ จะเป็นอย่างไร ไม่ต้องถามว่าพอใจไหมความเจ็บปวดไม่มีใครพอใจเนาะ หนึ่งปีข้างหน้าของคุณนะคะ มีไพ่ห้า อืมร้องไห้เสียให้พอ darling นะคะ ร้องไห้ให้พอ Five of Cups Justice นะคะ Queen of Swords นะคะ ร้องไห้เสียให้พอนะคะ เพราะสิ่งดีๆนะคะ การเงินนะคะ สิ่งการเก็บเงินแล้วก็สิ่งที่เหมาะสมกับสิ่งคู่ควรกับคุณรออยู่ คุณต่อสู้ไปเลยค่ะ เห็นไหมคะไพ่การต่อสู้ขึ้นมาสองใบ ต่อสู้ไปเลยนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณรอคุณอยู่แน่นอน Judgment ค่ะ สิ่งที่คุณทำดีสวรรค์สรรสร้างเขามองเห็นแล้วนะคะหนึ่งปีอาจจะไม่พอนะคะ อาจจะประมาณเกือบสองปีประมาณอีกนับไปอีกประมาณสักเกือบเกือบสองปีนะคะไม่ถึงสองปีดีประมาณยี่สิบเดือนนะคะความสุขครั้งใหม่ของคุณเริ่มต้นขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะคะอืมแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณจะกลายเป็นนักสู้ค่ะ กลายเป็นนักฆ่านักล่าฆ่าไม่ตายคนหนึ่งเลยนะคะอืมโอ้โห ขอเปิดสรุปสามใบคือ Queen of Wands นะคะหก Six of Coins นะคะ แล้วก็ Ace of Swords นะคะเอ่อรวมแล้วสามใบนี้นะคะ บอกได้เลยว่า ถ้าคุณเคยมีช่วงชีวิตที่ดีที่สุด โอกาสนั้นจะกลับมาเป็นของคุณอีกครั้งนะคะ เพียงแต่เขาบอกว่าตอนนี้เข้มแข็งไพ่ไพ่ใต้สำรับเป็น Seven of Cups นะคะ เลือกให้ดีเลือกให้ถูกตั้งจิตให้มั่นนะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้ว ผ่านอะไรมาได้ตั้งเยอะนะคะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ โอเค วันนี้วิกกี้นะคะ ก็เปิดไพ่ชีวิตของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้าวันนี้ต้องตามอารมณ์นะคะ ไม่ค่อยได้ทำไพ่บ่อยก็แล้วแต่อารมณ์จริง ๆนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ